สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอ่านไพ่ random แรนใจกันนะคะ เนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเหมือนเดิมเนาะ ทุกคนคิดถึงการอ่านที่แบบ ที่ลี่ชอบอ่านใช่ไหมเออ หรือเปล่า ทุกคนคิดถึงหรือเปล่า ขอพลังงานครูบาอาจารย์นะคะ ขอให้ลี่นะคะได้ เปิดไพ่การทำนายดวง แบบ random นะคะ ให้กับคนที่เข้ามาดู อ่า มีความแม่นยำกับพลังงานคนที่เข้ามาดูมากที่สุดนะ ใครจะสนว่าช่วงนี้นานนะคะ ก็ สกิปไปได้เลยนะ แบ่งไพ่ออกมา จำนวนหนึ่งอืม ก็อย่าสับไพ่กองหนึ่งนะคะ ที่จะต้องปิดอย่างนี้เพราะไม่อยากให้ใครเห็นไพ่ใต้สำรับ อืม โอเค เริ่มกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พลังงานฝั่งคุณนะคะอู้ คุณน่ะกำลังคิดในเรื่องของอนาคตนะคะ อนาคตอนาใจของคุณนะคือแบบ อยากตัดเรื่องราวนะคะ ที่คุณเคยคิดเพ้อฝันนะคะ เกี่ยวกับอนาคตที่แบบ จริงๆ ถ้าบอกอะก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะคุณอยากจะตัดเรื่องราวของเขาออกให้หมดเนาะ ไม่อยากที่จะแบบ เก็บ เก็บเอามาคิดอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีอาการว่าเออคุณกับเขาจะมีอนาคตที่ดีต่อกัน แต่คือตอนเนี้ยคุณตัดละ อืม ตัดเพราะอะไร ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกัน พอเขาอะ เหมือนเป็นคนที่เป็นการกระทำแบบ เหมือนมีความเป็นเด็กอะ เป็น อยากจะพูดอะไรก็พูด พูดออกมาแล้วไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดหน้าคิดหลัง แล้วมันทำให้การกระทำของเขาอะค่ะ ที่ทำเนี่ย มัน มันทำให้ความรักอะมันเป็นความรักที่น่าอึดอัดเนาะ แล้วก็เป็นความรักที่แบบ อืม ตัวเขาอะทำแล้วมีความสุข แต่ตัวคุณอะ พอโดนแบบเขาพูดอะไรที่มันแบบ อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วมันเหมือนเป็นภาระหนักที่มาเป็นฝั่งคุณอะ เออ พูดเกี่ยวกับอะไรขอดูหน่อย พูดในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะฟังแล้วมันไม่น่าฟังอะ เนาะเป็นคำพูดที่แบบ เวลาอาจจะใช้ชีวิตอะไรก็ได้อะแต่แบบ คนเราบางทีเรื่องมันเล็กๆน้อยๆแต่คำพูดมันสำคัญมากนะแต่คนคนนี้มีคำพูดบางอย่างที่พูดออกมาแล้วไม่คิดอะค่ะ มันทำให้คนที่แบบอยู่ข้างๆหรือแบบ อยู่ใน เป็นคนที่รักกันอะมันทำให้ ระหองระแหงได้เนาะแล้วตัวเขาก็มีความขี้หึงขี้หวงด้วยเหมือนกันนะ อาจจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตามแต่ว่าเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงตัวคุณนะคะ ช่วงเวลานี้คุณเก็บตัวแล้วก็มาอยู่กับเพื่อนกับฝูงคุณมากกว่าคุณรู้สึกมีความสุขกับพื้นที่ safe zone ของคุณคุณจะอยู่กับคนที่เป็นพื้นที่แห่งความสบายใจค่ะเท่านั้นถ้า อยู่แล้วมันทุกข์อยู่แล้วมันแบบ หมายถึงว่าถ้าเลยพื้นที่เขตที่คุณกั้นดาบเอาไว้คุณคุณไม่ให้ใครเข้ามานะอืม แล้วคุณก็เต็มใจที่จะเป็นอย่างนี้ด้วยนะอยู่ใกล้ของคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ให้ใจมากกว่าเอาเปรียบซึ่งกันและกันพลังงานของเขาสามดาบขึ้นมาเพราะตัวคุณไม่ยุ่งกับเขานะ คำพูดของเขาบางคำทำให้คุณเดินเดินออกมาจากในชีวิตเขาแล้วรู้สึกว่าคุณต้องคัดกรองความ คัดกรองความสัมพันธ์ มากขึ้นอืม ทำให้เขาเจ็บหนักแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอะโดนคุณอกหักหักอกซะแล้วสิ เนี่ย หรือในขณะเดียวกันอะการที่คุณทำแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณคงมีช้อยใหม่ในชีวิตเสียแล้วสิ ไปหลงไหลคนใหม่ใช่ไหมถึงแบบว่าไม่มาสนใจใยดีเขาเหมือนที่เคยสนใจ แต่เป็นเพราะอะไรล่ะขอหน่อยเป็นเพราะอะไรที่ทำให้คุณแบบ ต้องแบบลุกขึ้นมาสู้ อืมเพราะคุณไม่อดทนแล้วค่ะ คุณไม่ทนนะไพ่ใบนี้คือไพ่ลุยนะเหมือนไอ้ที่คุณเก็บกดมาต้องนานไอ้สิ่งที่เขาพูดคำจาบางทีมันเก็บวันละนิดวันละน้อยเนี่ยอย่างที่บอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันมันยังก่อนได้นับภาษาอะไรกับใจของคนที่ ถูกคำพูดที่เหมือน เหมือนดาบทิ่มแทงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ โกรธหรือหลุดสะบั้นได้เหมือนกันนะคะ อืม แล้วตัวเขาล่ะเขาอยากกลับมาคืนดีนะ ทุกวันนี้คือได้แต่ส่องโซเชียลคุณรู้ป่ะแล้วอยากกลับเข้ามาคืนดีในความสัมพันธ์นี้แต่ แต่อะไรอะขอขยายหน่อยว่าแต่อะไร อืมตัวเขาเหมือนติดในอีโก้อะเขาไม่หลุดอะเออเห็นไหม เส้น ที่เขาพันผูกตัวอยู่อะ เอาจริงๆนะถ้าเขาแกะนะ มันหลุดออกมาแล้วเขาก็สามารถที่จะกลับมายื่นถ้วยให้กับคุณได้ใหม่แต่เขาได้แต่ส่องแล้วก็ยังมีอีโก้ มาไม่ได้ไม่เอาเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ใจตัวอยากกลับ แต่ใจสมองตอนนี้ยังสั่งว่าอย่าเพิ่งกลับ เพราะว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันคือที่หนึ่งนะ เออ ส่วนตัวคุณเองอะค่ะ คุณอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ คุณเลือกไปทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นอันดับสำรองแล้วคุณย้ายมาเป็นที่หนึ่ง อืม ทำไมลี่อ่านแล้วลี่รู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณเคยให้ความสำคัญอะ มัน มันเป็น มันเป็นแรงฝืนน่ะ คุณไม่อยากฝืนความรู้สึกตัวเองอีกแล้วอะค่ะ คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าอันไหนคือเป็นความสุขของคุณจริงๆ หรืออันไหนคือความสุขปลอมๆของคุณ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย ระวังนะเห็นไหม ดูนะ ยื่นถ้วยหมดเลย โชว์มือขึ้นแล้วยื่นถ้วย นี่ก็ยื่นขึ้นมา เขาจะกลับมานะคะ เพื่อมางอคุณนะ อืม เพื่อให้คุณกับเขาแบบอยู่ด้วยกันแบบนานๆตลอดไป แต่จะง้อด้วยวิธีไหนนั้น เขาอาจจะต้องดูคุณสักพักหนึ่งก่อนนะ ในช่วงนี้ว่าคุณอารมณ์ไหน แล้วจะเข้าหาคุณจังหวะไหนถึงจะถูกจังหวะที่สุด บางทีเนี่ยในช่วงเวลานี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ คุยกับเขาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอเวลาไปสักระยะก่อน บางคนอาจจะต้องมีถึงประมาณ สามเดือนขึ้นไปนะคะ ในการที่เขาจะหยิบถ้วยเนี่ยกลับมางอคุณได้เนาะ จริงๆเนี่ยในความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดจากการที่คนสองคนพูดจาไม่เข้าหูกัน แล้วก็ไม่ปรับ ในเรื่องของการที่ ในเรื่องของการพูด อืม ถ้าปรับได้นะคะ คุณก็สามารถที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้ได้ แต่ยังไงล่ะ วันนี้คุณเข้ามาดูใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณอยากไปต่อ คุณอาจจะต้อง ลด อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณฟิกกับตัวเองหน่อยเนาะ เพื่อที่จะให้อภัยเขาแล้วให้เขาเนี่ยกล้าที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่ถ้าคุณยังแบบยังเป็นคนที่โมโหระเบิดลงหรือการที่แบบว่าไม่เอาอ่ะ ถ้าแบบนี้ฉันไม่รับนะ มันก็จะต้องเป็นพลังงานที่แยกกันออกไป อ่ะ ไหนดูซิว่าแนะนำแนวทาง แนะนำแนวทาง อย่าพูดเร็วเกินไปเลย แม่หมอใส่รีเทนเนอร์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ จะพูดไม่ชัดนิดนึงนะคะ แนะนำแนวทางหน่อยค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้เราผู้เข้ามาฟังนะคะ ต้องทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาด้วยนะ ใต้สำรับน้อมรับพรไปเลยค่ะทุกคน อยู่นิ่งๆ อยู่กับใจของตัวเองนะ ในช่วงนี้ เนาะ อยู่นิ่งๆอยู่กับใจของตัวเองแล้วก็ อ่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุขเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เขาคนนั้นน่ะกลับมาและอยากที่จะมาสานสัมพันธ์ต่อจากกับคุณเพราะคุณน่ะ พอมีความสุขได้อยู่กับตัวเองได้แล้วอ่ะ มันจะ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนนะคะอยากเข้าหาหรืออยากที่จะแบบอืม อยากเข้ามาพูดคุยนะคะเพราะว่า ตัวคุณดูชาชาร์มมิ่งคือมีเสน่ห์นะคะทำให้ใครที่เห็นเนี่ยก็อยากที่จะเข้าใกล้เออไพ่แนะนำแบบนี้เพราะฉะนั้นน่ะ เป็นยังไงบ้างใครชอบไหมถ้าชอบนะคะก็ ให้การสนับสนุนมาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยค่ะแล้วก็ กด ถูกใจคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยแม่หมอได้มีเวลามาทำบ่อยๆให้กับพวกคุณนะคะได้มาดูคลิปดีๆแบบนี้กันอีกนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในวันต่อๆไปนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ